ฮือฮาบิ๊กตู่ปรับลุคแถลงข่าวบอกเลยว่าตัชมาก
พี่น้องประชาชนที่เคารพรัก วันนี้ ผมอยากพูดกับทุกท่านเกี่ยวกับอนาคตของบ้านเรา และการเดินหน้าต่อไปของประเทศไทยขอเขาใช้เวลาสักนิดหนึ่ง เพื่อจะเล่าเรื่องสำคัญก็คือ กลยุทธ์ภาพใหญ่ของผม ที่จะเข้ามาแก้ปัญหาปากท้องและความยากจน ให้หมดไปเสียที
อ้าวเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชมกับการปรับลุคแถลงข่าวในรูปแบบใหม่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ต้องบอกเลยว่าล่อเหลาเอาการไม่เบาเลยนะครับจากเดิมที่เป็นการแถลงข่าวในลุคทางการซึ่งหลายคนได้มีการพูดถึงอย่างมากเลยแหละครับในการแถลงข่าวบางก็ว่านายกก้มอ่านแต่สคริปต์บางก็ว่าลุคการแถลงข่าวดูเป็นทางการเกินไปเข้าถึงยากงานนี้ทำให้ล่าสุดได้มีการจัดการแถลงข่าวในรูปแบบใหม่ที่ต้องบอกเลยว่างานนี้เขามีลูกเล่นในส่วนของการที่นายกออกมาแถลงในวันนี้นั้นก็จะเป็นการพูดถึงกลยุทธ์3แกนที่จะทำให้ประเทศเดินหน้าใน2ปีซึ่งรายละเอียดมีดังนี้ครับ กลยุทธ์3แกน แกนที่1คือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางรถไฟ รถไฟความเร็วสูงถนนสนามบินและท่าเรือที่เขาระบุว่ารัฐบาลในอดีตหลายรัฐวางแผนโครงการสวยหรูแต่ปล่อยขึ้นหิ้งไม่ถูกทำให้เกิดขึ้นจริงแต่เขามุ่งมั่นจะทำให้โครงการนับร้อยเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงแกนที่2คือแกนที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์และอื่นๆที่เกี่ยวข้องโดยเน้นจะทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของโลกผ่านการให้ความช่วยเหลือผู้ผลิตยานยนต์ระดับโลกในการขยายการลงทุนและธุรกิจในไทยที่เขาอ้างว่ามีผู้สนใจแล้วหลายรายและแผนระยะต่อไปของเขาก็คือการทำให้คนไทยได้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าในราคาที่ถูกลงนั่นเองแหละครับสำหรับแกนที่3คือการพลิกโฉมภาคการธนาคารเพื่อให้ลูกค้ารายเล็กเข้าถึงเงินกู้ของธนาคารได้มากขึ้นประชาชนทุกกลุ่มมีโอกาสได้ใช้บริการของธนาคารและนำเทคโนโลยีล้ำสมัยมาใช้ในการทำงานของธนาคารนั่นเองแหละครับซึ่งนายกรัฐมนตรียังกล่าวด้วยว่าความร่วมมือของประชาชนตลอด2ปีที่ผ่านมาในการต่อสู้กับโรคโควิด -19 ทำให้โลกได้เห็นว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่จัดการกับโควิด -19 ได้ดีที่สุดประเทศหนึ่งในโลกและหากประชาชนร่วมมือกันอีกครั้งโครงการต่างๆตามกลยุทธ์ใหม่ที่เขานำเสนอมาจะเริ่มเห็นผลในเวลาไม่เกิน2ปีข้างหน้าแหละครับยังไงงานนี้จับตาดูให้ดีนะครับคุณผู้ชมว่ากลยุทธ์3แกนจะปังแค่ไหนนายกลั่นเห็นผลไม่เกิน2ปีข้างหน้าท้ายนี้คุณผู้ชมล่ะครับชอบการแถลงข่าวแบบไหนคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกันมาได้นะครับ